สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ครับตอนนี้นี่ผมมาอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้า MRT บางโพครับก็ตั้งอยู่ในพื้นที่ของเขตบางซื่อครับด้านหน้าผมนี่ก็จะเป็นแผนผังครับบริเวณสถานีรถไฟฟ้า MRT ที่บางโพครับ ตอนนี้นี่ผมยืนอยู่ตรงนี้ครับก็คือ MRT บางโพนะครับแล้วก็ตรงด้านนี้นี่จะเป็นในส่วนของสถานที่ที่อยู่ใกล้เคียงกับ MRT บางโพนะครับผมจะเดินจาก MRT บางโพไปยังจุดที่เป็นท่าเรือบางโพครับหรือว่า บางโพเพียนะครับซึ่งอยู่ไม่ไกลกันครับเดินไปนี่ไม่เกิน ประมาณ500เมตรนะครับก็จะถึงจุดที่เป็นท่าเรือนะครับ วันนี้นี่จะพามาชมบรรยากาศของ จุดที่เป็นสถานีรถไฟฟ้า MRT บางโพแล้วก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อไปยังท่าเรือบางโพนะครับเอาครับเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศพร้อมกันครับ ป้ายด้านหน้าก็จะบอกเส้นทางครับทางไปท่าเรือบางโพครับสามารถเดินตรงไปก็ได้หรือว่าจะเดินเลี้ยวขวาไปก็ได้นะครับ เดินไปอีกไม่ไกลนะครับสำหรับท่าเรือบางโพนะครับเดี๋ยวผมจะเดินออกทางด้านขวาเนี่ยฮะ ก็ตรงด้านนี้นี่สามารถมองเห็นเป็นคอนโดมิเนียมได้นะครับ คอนโดตรงนี้เนี่ยเขามีชื่อว่า333 Riverside นะครับ Riverside นี่ก็ติดริมแม่น้ำนะครับ ตรงด้านนี้นี่ก็จะเป็นในส่วนของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับที่อยู่ติดกับคอนโดนะครับ ก็ใครที่อยู่คอนโดมิเนียมแห่งนี้เนี่ย เดินทางสะดวกสบายครับไม่ว่าจะเป็นการใช้บริการ รถไฟฟ้า MRT ที่สถานีบางโพหรือว่าการที่จะใช้บริการพวกจุดที่เป็นการนั่งเรือนะครับตรงส่วนที่เป็นท่าเรือบางโพนะครับ ก็ถือว่าเป็นคอนโดใหญ่เลยนะครับ ราคานี่ค่อนข้างจะ น่าจะแพงเอาการเลยนะครับ เพราะว่าติดกับทั้งรถไฟฟ้าแล้วก็ท่าเรือ เอาครับเดี๋ยวจะไปชมจุดของท่าเรือนะครับค่อยๆเดินกันไปนะครับ สำหรับสถานีรถไฟฟ้า MRT บางโพเนี่ยเขาถือว่าเป็น สถานีสุดท้ายครับของฝั่งพระนครนะครับก่อนที่จะ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปยังสถานีบางอ้อนะครับซึ่งตั้งอยู่ในเขตบางพลัดที่ตั้งอยู่ในฝั่งธนบุรีของกรุงเทพนะครับ ก็เรียกว่าเป็น2เขตที่มีแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยขวางกั้นเอาไว้นะครับระหว่างเขตบางซื่อนะครับกับเขตบางพลัดเขตบางซื่อเนี่ยจะอยู่ในฝั่งพระนครนะครับ ส่วนทางด้านของเขตบางพลัดเนี่ยจะอยู่ที่ฝั่งธนบุรีนะครับ เดินตรงไปครับก็จะเป็นในส่วนของท่าเรือบางโพนะครับ นี่ครับอยู่ด้านหน้านี่เองครับสำหรับจุดที่เป็นท่าเรือบางโพ ก็ถือว่าสะดวกสบายครับ มารถไฟฟ้านี่ก็สามารถต่อเรือได้ทันทีนะครับ นี่เป็นด้านหน้าของคอนโดมิเนียมนะครับ 333 Riverside ตรงนี้เขียนว่า buy sell rent นะครับ ก็คือ ขายซื้อแล้วก็ให้เช่านะครับ ก็จะมีวินมอเตอร์ไซค์นี่จอดอยู่นะครับ สามารถใช้บริการกันได้ครับไปยังสถานที่ต่างๆครับที่ตั้งอยู่ใกล้ๆกับ MRT บางโพนะครับ ตรงนี้นี่เขาเป็นวินท่าน้ำบางโพนะครับ ก็มีราคาติดอยู่นะครับ ไปไหน นะครับก็ตามที่เขาเขียนเอาไว้เลยนะครับ ราคานี่ก็บอกชัดเจนอยู่แล้วครับเมื่อสักครู่นะครับที่ถ่ายได้ชมนะครับสำหรับราคาค่าโดยสารของวินมอเตอร์ไซค์ที่ตั้งอยู่ตรงแถวแถวท่าเรือบางโพนะครับ นะครับจุดที่เป็นท่าเรือบางโพนะครับ เดินมาไม่ไกลเลยครับจาก MRT บางโพ ลมพัดค่อนข้างจะเย็นสบายครับ แต่วันนี้นี่แดดร้อน ไปสักหน่อยนะครับ นี่คือบรรยากาศของ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็นี่เป็นส่วนของท่าเรือนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของป้ายนะครับ แสดงแผนที่นะครับ ทางเดินเรือนะครับของเรือด่วนเจ้าพระยานะครับ เนี่ยครับก็จะมีเป็นธงในสีต่างๆนะครับ ตรงนี้นี่จะเป็นธงสีเขียวนะครับ ธงสีเหลืองธงสีส้ม แล้วก็เป็นธงสีฟ้านะเป็นเรือสำหรับการท่องเที่ยวนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นเส้นทางต่างๆนะครับ เขาจะวิ่งไปสิ้นสุดที่ตัวเมืองของจังหวัดนนทบุรีนะครับ ตรงด้านนี้นะครับ ส่วนตอนนี้นี่ผมมายืนอยู่ตรงในส่วนของท่าเรือบางโพนะครับ ในด้านนี้นะครับ ก็สามารถใช้บริการกันได้ครับ ถ้าอยากจะนั่งไปไหนครับเนี่ยผ่านเส้นทางต่างๆครับ สะพานกรุงธนนะครับ หรือว่าที่เขาเรียกกันสะพานสังฮีครับ จะไปตรงเทเวศพระราม8ท่ามหาราชท่าช้างท่าเตียน ราชินี ปากคลองตลาดนะครับ หรือว่าจะไปทางจังหวัดนนทบุรีก็สามารถไปกันได้ครับ วัดเขมาวัดตึก วัดเขียนนะครับ แล้วก็สิ้นสุดที่ ตรงท่าเรือนนทบุรีนะครับ ส่วนตรงนี้นี่จะเป็นในส่วนของตารางเวลาเดินเรือนะครับ ตัว ของท่าเรือนี่ก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายนะครับ ส่วนตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของโป๊ะนะครับ ในจุดของท่าเรือบางโพนะครับ ตรงพื้นที่ตรงนี้นี่จะเป็นพื้นที่ของเขตบางซื่อนะครับ ที่เห็นอยู่ไกลๆนั่นก็คืออาคารรัฐสภาแห่งใหม่นะครับ ก็จะมีเรือโดยสารวิ่งผ่านมานะครับ เป็นเรือธงสีส้มนะครับ ฝั่งด้านนู้นนี่จะเป็นในส่วนของเขตบางพลัดนะครับ ก็ถือว่าเป็น2เขตที่มีแม่น้ำเจ้าพระยากั้นอยู่นะครับ เขตบางซื่อที่ผมยืนอยู่เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของฝั่งพระนครนะครับ ส่วนเขตบางพลัดเนี่ยจะอยู่ในฝั่งธนบุรี นะครับมีแม่น้ำเจ้าพระยาขวางกั้นอยู่ครับแต่เดิมเนี่ยทางด้านของธนบุรีเนี่ยเขาไม่ได้เป็น ส่วนหนึ่งของกรุงเทพนะครับ แต่ภายหลังเนี่ยก็มีการนำมารวมกันนะครับ เป็นจังหวัดกรุงเทพมหานครเพียงแค่จังหวัดเดียวนะครับ บรรยากาศในช่วงเวลาบ่ายๆนะครับ ช่วงนี้ประมาณ 15:19 น.ครับก็แดดกำลังร้อนนะครับ แต่ก็มีลมพัดอยู่เรื่อยๆครับสำหรับจุดที่เป็นท่าเรือบางโพนะครับ เอาครับก็คงประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวเรื่องราวของจุดเชื่อมต่อระหว่างสถานีรถไฟฟ้า MRT บางโพครับมายังที่ท่าเรือบางโพครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ